สวัสดีค่ะ KruKat Nattaphat นะคะ วันนี้นะคะ ครูแคทจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ที่ครูแคทบอกว่าครูแคทจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะครูแคทอยากให้ทุกคนนะคะ ลองสังเกตดูรอบๆตัวเองนะคะ ว่าเราสังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรา มีมวล ต้องการที่อยู่ สัมผัสได้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็น หรือเราไม่สามารถมองเห็นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหิน ดิน น้ำนะคะ อากาศค่ะ ต้นไม้ สัตว์นะคะ บ้าน รถ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสสารค่ะ สสารที่ศึกษาสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอน ก็เรียกว่าสารค่ะ สารแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ ที่เราเรียกว่า สมบัติของสารค่ะ เช่น เกลือมีสีขาว เป็นของแข็งนะคะ น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งจะเป็นของแข็งที่มีลักษณะใสไม่มีสีค่ะ และน้ำค่ะ น้ำนะคะก็จะเป็นของเหลวที่มีลักษณะใสไม่มีสีค่ะ สมบัติของสารก็ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น รส การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความเป็นกรดเบส และสารเหล่านี้นะคะ เมื่อได้รับความร้อนก็จะทำให้สมบัติบางประการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ โดยสมบัติของสารนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ได้แก่ สมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมีค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักสมบัติทางกายภาพกันเลยนะคะ สมบัติทางกายภาพนะคะ ก็จะเป็นสมบัติที่เราสามารถสังเกตเห็นได้จากลักษณะภายนอกค่ะ หรือสังเกตเห็นจากการทดลองค่ะ แต่เป็นการทดลองที่ไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีนะคะ เช่น รูปร่าง สี กลิ่น รส จุดเดือด จุดหลอมเหลว เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นสมบัติทางเคมีนะคะ สมบัติทางเคมีนะคะ เป็นสมบัติที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมีค่ะ ทำให้องค์ประกอบภายในของสารนั้นเปลี่ยนแปลงไปค่ะ และมีสารใหม่เกิดขึ้น เช่น การติดไฟ การเกิดสนิม เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราคือสสารค่ะ และถ้าสสารที่ได้ศึกษาสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอน ก็จะเรียกว่าสารนะคะ ส่วนสารแต่ละชนิดนะคะ ที่มีลักษณะเฉพาะตัว เราก็จะเรียกว่าสมบัติของสารนั่นเองค่ะ สมบัติทางกายภาพนะคะ ก็คือเป็นสมบัติที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายในของสารค่ะ ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น ส่วนสมบัติทางเคมีนะคะ ก็จะเป็นสมบัติที่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบภายในของสาร และมีสารใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ ให้ร่วมสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ เพื่อตอบคำถามเป็นการทบทวนเรื่องสมบัติของสารกันค่ะ และ KruKat นะคะ ก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาของเอกสารอ้างอิงต่างๆ ที่ KruKat ได้นำรูปภาพเนื้อหาต่างๆ มาใช้ในการทำคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ KruKat ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ